วันนี้ต้องบอกว่าเรา nationwide แล้ว อันนี้คือเป็นเคหสถานบ้านตากอากาศสระว่ายน้ำต้องมีเป็นล้านผมว่า
พี่นานา
สระว่ายน้ำไม่
ไม่เป็นล้านเหรอพี่
สระว่ายน้ำนี่ก็คือเป็นแนวแบบทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ขับเคลื่อนย้ายได้หมด
ฮะ
หรอ
มันเป็นคอนเทนเนอร์ที่มาจาก barber shop ของพี่คือ Never Say Cutz สาขาหนึ่ง
Never say
พี่อนันดาครับ อย่ามัวแต่ไปฮันนีมูนนะครับ คุณมาดูที่คุณบ้างนะครับ ตัดรกร้างมากเลยนะครับถางหญ้าออกด้วยเพื่อนบ้านคุณร้องเรียนแล้วนะครับ เฮ้ยผมว่ามุมนี้ดี เห็นดอยตรงนี้
เดี๋ยวขึ้นไปดูบ้าง
เฮ้ยวิวดีนะ
ใช่
ได้
มันจะได้วิวอะไรรู้ไหมเดี๋ยวกล้องถ่ายนะพอเวลากระโดดปุ๊บแล้วให้มันสูงที่สุดมันจะเป็นว่ากระโดดอยู่บนภูเขาอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ย
ให้เขาลองดู
ไอ้ฟอยเอาเลย
ไม่ได้ดิ
ต้องพี่
ได้
ไม่เขาให้ถ่ายไปจากข้างนอกหรือเปล่า
ไม่ใช
ไม่ใช่อย่างนี้
่
ฮะ
เขาให้ตรงนี้ถ่ายมึง
เอาเหรอ
ว่ามึงโดดอยู่อีกที
เอา ไม่ใช่ให้โดดอย่างนี้แล้วเห็น
แล้วมึงจะเอากล้องไปทำไม
ไม่ใช่
เร็ว
นางมันกลัวมันเสียว
กดให้หมดมือดิโอ้โห เนี่ยเป็นไหมเนี่ยดิฟอย่างเงี้ย โอ้โหขับช้าแบบ เดินเท้าเปล่าก็ได้
<laughs> มันเสียวอ่ะมันเสียว
เสียวอะไร adventure เรา
วันนี้เราแบบวันนี้เราเปิดแบบยิ่งใหญ่มากเลย
วันนี้ต้องบอกว่าเรา nationwide แล้วเราไปกันใหญ่โตแล้วกับเคหสถานบานปลาย
นี่เราอยู่ที่ B Garden
ฮะ อะไร เฮ้ยมุกอินเตอร์
เป็นไงเล่า
มุกอินเตอร์เหมาะกับแขกรับเชิญวันนี้แขกรับเชิญเราก็อินเตอร์
ใช่นี่คือบ้านตากอากาศน่าจะครั้งแรกป่าวะเราเคยไปบ้านตากอากาศไหม
ไม่เคยครั้งแรกเนาะที่เราออกมาจากกรุงเทพและปริมณฑลเนาะอันนี้คือเป็นเคหสถานบ้านตากอากาศ
ครั้งแรกป่ะ วะ สวยวะ เจอแขกดีว่ะ
แขกเขาน่าจะตัวจริงกว่าครับ
เขาบอกที่นี่นี่สิ่งที่บานปลายคือตีกันจนปัญหาครอบครัวนั้นบานปลาย
ใช่ไหมจ๊ะแม่เชิญพี่นานาสวัสดีครับพี่นานาเชิญเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ยืนสวัสดีพี่นานาเชิญ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ตรงนี้เลยครับ
ครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เคหสถานตีกันจนบาน
นี่คือปัญหาครอบครัวบานปลายจริงไหมฮะที่นี่
โอ้บานปลายมากๆค่ะ
ตอนแรกต้องบอกว่าเป็นที่เปล่าเนี่ยกะจะอยู่เองหรือว่าจะทำเป็นแคมป์ส่วนตัวสำหรับครอบครัวหรือยังไงพี่
แคมป์แบบเพราะว่าชอบ camping กันทั้งบ้าน
อ๋อ
อยู่แล้วก็คือจริงๆมาจากคุณพ่อก่อนแหละก็ชวนเราออกมาเด็กๆได้อยู่
ครับ
outdoor
ครับ
อ่ะก็เลยพอเจอที่ผืนนี้ก็เลยอ่ะเดี๋ยวก็ทำปรับหน้าดินอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาเต็นท์ที่บ้านเรามา
ครับ
ครับ
ตั้งเวลาว่างๆไม่ยาก
เดิมก็ไม่ยากก็เป็นที่โปร่งๆวาง
เบาๆ
เต็นท์เบาๆก็โอเค
วิวมีอยู่แล้ว ก็ดูไม่ยาก
ใช่ฮะ
หลังมาเอ๊ะเวลาเรามาเต็นท์แล้วเราจะเข้าห้องน้ำไหน
ไม่มีห้องน้ำผู้หญิงอะ
ไม่มีห้องน้ำงั้นสร้างห้องน้ำซะหน่อย
สร้างห้องน้ำ
ห้องน้ำปุ๊บเอ๊ะแต่บางทีมาถึงคอยเก็บเต็นท์ลำบากอ่ะงั้นลากรถบ้านมาดีกว่า
เป็น
มีรถบ้านมาจอดซะหน่อย
RV แบบสวยๆเลย
อ่ะ ลากรถบ้านมา
ครับ
เราควรจะมีแบบพอกลางวันมันร้อนเนาะ
มีร่มเงาหน่อยไหม
พอกลางวันมันร้อนมันก็ต้องมีแบบว่าที่ให้เราไปเข้าไปอยู่ในตอนกลางวัน ก็เริ่มเป็นเอา tarp มากาง เริ่มซื้อ tarp ใหญ่
ครับใหญ่แล้วตอนนั้น
tarp ใหญ่อุ้ยไม่ได้
มี 4 ชีวิตนะครอบครัวนี้4
น้ำใหญ่ก็ยังไม่
สี่
ชีวิต
พอเสร็จแล้วก็เฮ้ยไม่ได้เว้ยงั้นเอางี้ดีกว่า งั้นลองไปดูซิว่ามันมีเป็นแบบบ้านที่มันแบบว่าเขาสำเร็จมาแล้วยกมาเลยแบบนั้นได้ไหม
อ๋
เอาแบบง่ายๆ
อเอาง่าย
แบบน็อกดาวน์
ง่ายๆง่ายๆง่ายๆ
ๆง่ายๆน็อก
บ้านที่มา
บ้านน็อก
ดาวน์
ปึ้ง
ดาวน์ง่ายๆลองดูแล้วกันจะได้ตั้งไว้เลยได้อาบน้ำได้ด้วย
แล้วมันแคมป์ยังไงอะตอนเนี้ย
ค่อยๆขยายแล้วนะ
มันจะมาแคมป์ยังไงนะเนี่ยแม่
ค่อยๆขยายแล้วค่อยๆขยายแล้ว
มันเริ่มไม่แคมป์เริ่มสบายแล้วนะเนี่ย
มันเริ่มแบบเอาหน้าแคมป์ไว้บังหน้า ก็เลยเกิดเป็นบ้านน็อกดาวน์
จบไหมฮะ
มันก็ยังไม่จบเองเพื่อนเริ่มอยากตาม
เพื่อนตามมา
อุ้ยแกไปพักที่ไหนวะ
ไอจีสวยมากเลยนะ
เฮ้ยแกไปพักไปด้วยไปด้วยแคมป์นอนได้เต็นท์ก็นอนได้ทุกคนนอนได้ถึงเวลามาจริงมึงกูว่าห้องน้ำหน่อยก็ดีนะงั้นบ้านน็อกดาวน์เป็นสองหลัง
ไปด้วย
สองหลัง
จากหลังหนึ่งเป็นสองจาก
เอางี้ดีกว่าจุดเริ่มต้นจากที่นี้ที่ดินเปล่าๆกี่ไร่พี่นานา
ตรงนี้4 ไร่ค่ะ
4 ไร่นะ
สี่ไร่
ใช่ค่ะ
เอาไอ้ที่จุดแรกที่เริ่มเลยก็คือเต็นท์หรือว่ารถบ้านก่อนฮะเ
ตรงนี้ จุดแรกที่เราเอาสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรมาลงเนี่
จุด
อาที่กับกำเนิดอะยังไม่งอก
ยตรงไหน
รถบ้านก่อนเพราะว่ารถบ้านเนี่ยมันมีห้องน้ำมันมีห้องน้ำ
ไปเดี๋ยวไปดูรถบ้านหน่อยดีกว่า
งั้นเราเรียงตามลำดับเขาเลยนะ
เรียงลำดับ
ไปดูรถบ้านบานแรก อันนี้คืออันแรกที่ลงมาบนที่แห่งนี้
อันนี้ก่อน
Land of Us
อันนี้ก็คือจริงๆแต่มันจะไม่ตั้งตรงนี้นะเมื่อก่อนมันจะตั้งอยู่ตรงกลางเลยเพราะ take view ไง
อ๋อชม
อ๋อมีอันเดียวมีหลังเดียวเลย
ชมวิวแล้วก็เอา
วิว
tarp กลางออกไปยื่นออกมาตรงนี้แล้วเด็กๆก็นั่งตรงนี้แล้วเข้าไปนอนกัน
อ่า ครับ ครับ
เราก็แบบตรงไหนมีต้นไม้ใหญ่สักหน่อยก็เอาไปจอดนะ
ให้มันได้ลง
เฮ้ยอยู่ไม่ได้มันต้องแบบเห็นวิว
แกรนแบบเปิดมาต้องแบบ
Epic epic
ใช่มันก็เลยกลายไปอยู่ในจุดที่กึ่งกลางระหว่างต้นไม้แล้วก็ที่ที่มันโล่งของเขาซึ่งก็ร้อนอยู่ดี
อ่า
ก็แคมปิ้งอะแม่มันก็ต้องมีร้อนหน่อย
มีบ้างมีบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูได้ไหมฮะอันนี้มันแบบว่าข้างในมันเป็นยังไงใช่
เข้าไปดีกว่าจะได้ไม่ร้อนเข้าไปดูด้านในกัน
อันนี้เราเช่าเพราะว่าเขามี service ด้วย
เกิดมันไม่มีสงมีเสียแอร์น้ำหยด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า
เขาก็มาดูให้ได้เนาะ
เฮ้ยมันเหมือนสมัยเราแบบตอนเป็นเด็กๆอะที่เราดูบ้านหนังฝรั่งอะ
หนังฝรั่ง
เป็นแบบรถ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเป็นบริษัทให้เช่าแล้วก็สมมุติว่าคันนี้มันเกิดแบบมีอะไรต้องแบบ
RV
maintenance อย่างเขาก็จะลากคันนี้ไปเอาอีกคันมาให้เรา
ครับ
ประมาณนี้ซึ่งแต่ว่าฟังก์ชันจะใกล้ๆกันหมดเลยเด็กๆก็จะชอบนอนอะไรแบบนี้ไม่รู้ทำไมมัน
ครับ
เด็กชอบ
ไม่ได้นอนสบายนะแต่มันก็เหมือนแบบ
มันความฝันของเด็กผู้ชายนะพี่
หรือเปล่าใช่ไหม
ใช่
ใช่ อันไหนตรงนี้นะตรง
นี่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 
นี่
นี้นะที่ตีกันนะ
นี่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 ตู้
ไอ้ดำๆเนี่ยนะ
มัน
อ๋
เนี่ย
ยังไงพี่มันเป็นคอนเทนเนอร์ไงพี่อธิบายให้
อ
มันเป็นคอนเทนเนอร์ที่มาจาก
ฟัง
barber shop ของพี่
อ๋อเหรอฮะ
คือ Never Say Cutz สาขาหนึ่งเคยตั้งอยู่ที่
เนเวอร์เซ
J Avenue ทองหล่อ
อ๋อนี่ไงมันเจาะออกหมดเลย
อ๋อโหยุค OG
แล้วพี่เวเขาก็จะหันไปด้านนี้อย่างนี้
จะหันด้านนี้จะหันด้านนี้
เฉียงหน่อย
ใช่แบบนี้
อ๋อจะหันฝั่งแนวแปลนเนี่ยไปด้านโน้น
แล้วอย่างนี้แล้วให้ไปยืนบนนี้เขาบอกเราไปยืนข้างบนเราก็เห็นวิวนี้เหมือนกันแล้วก็บอกเฮ้ยมันแคบหน้าวิวมันแคบ
อ่า อ่า
คิดเหมือนกันมันจะเห็นแค่นี้
ใช่มันต้องกว้างอย่างนี้
ก็เลยออกมาเป็นนี้แต่พอเขามีฟังก์ชันตอนนั้นเราคิดไม่ออกไงว่าจริงๆมันขึ้นไปยืนบนนี้ได้ด้วย
อ่า
ก็กลายเป็นดีกว่าเดิมเดี๋ยวยูลองขึ้นไปดูก็จะเห็นวิวข้างบนได้อีก
ด้วย
ไปขึ้นไป
ขึ้นมาดูไหม
นี่ผมเป็นคนดูให้คอนเสิร์ตดิ
เห็นเด็กเป็นไงเอาแล้วไหนบอกให้ขึ้นเอา
คอนเสิร์ตไง
อ๋อโอเคโอเค
ขึ้นไปยืนเล่นคอนเสิร์ต
เอ๊ะเย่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 เอ๊ะเย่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 เอ๊ เย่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 
เมื่อไหร่อ่ะเนื้อร้องมาเมื่อไหร่
กูร้องได้แค่นี้เย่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 
เป็นไงมุมเป็นไง
เฮ้ยผมว่ามุมนี้ดีเห็นดอยตรงนี้
เดี๋ยวขึ้นไปดูบ้าง
เฮ้ยวิวดีนะ
ใช่
พี่นานาตรงนี้ยังได้อีกนะเนี่ยข้างบนเนี้ย
ใช่แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแผนอยู่แหละแต่แค่กำลังคิดว่าจะปีนยังไงให้ปลอดภัย
จะเชื่อมยังไงให้มันสวยงาม
ให้เนี่ยให้ปลอดภัย
แต่เราไม่แนะนำให้ลูกค้าขึ้นไปนะคะ
ใช่ใช่
ไม่แนะนำนะไม่แนะนำนะ
ยังไม่ได้ทำที่กั้นอะไรนะคะ
แล้วไปเจอที่นี้มาได้ไงพี่นานา
ต้องเล่ายาวเลยอันนี้คือเป็นแบบทั้งหมดเนี้ยมันคือประมาณ100 กว่าไร่แล้วก็พี่เจ้าของที่อ่ะพี่ทันเจ้าของซีนารีอยู่แล้วแล้วพี่ทันก็คิดโครงการเนี้ยขึ้นมาชื่อโครงการว่าเฉลี่ยสุขวิลเลจก็
แบ่ง แจก
เฉลี่ยกันไ
แบ่งกัน
เพื่อนๆสนิทกัน
ป
ใช่ติดกับนานานี่เป็นของภูริ
เอาของพี่ลี่เหรอ
เอาเหรอพี่ลีเหรอ
ใช่ติดกันเลยเนี่ยข้ามรั้ว
ลี่อยู่นี่เหรอ
เดี๋ยววันนี้เรานอนที่พี่ลีก็ได้
สบาย
ตรงข้ามนานาลงไปตรงนั้นเป็นของอนันดา
โอ
อ๋อ้อนันดาเดเวล็อปเมนต์นะ
ไม่ใช่นะเอเวอร์ลิงแฮม
อ๋อนึกว่าหมู่บ้านมา
ก็จะมาสร้างหมู่บ้านเลยตรงนี้อ้าวตรงนี้มีจออะไรครับพี่
อุ้ย
อันนี้ก็คือมาจากการที่แบบเด็กๆอะเนาะกลางคืน
ดูอ๋อ
ก็เปิดแบบ
เปปเปอร์พิก
หนัง
เกลียดตรงนี้อ้าวนี่คือจออะไรครับแบบ
เปิดหนังเปิดทีวีถ้าไม่ใช่เด็กก็เป็นแบบผู้ใหญ่เปิดหนังเปิดอะไรก็คล้ายเป็นจอ
ผู้ใหญ่เปิดหนัง
หนังที่ผู้ใหญ่ดู
อ๋อ
ใช
หนังอะไรก็ได้หรือจะเป็นเปิดคาราโอเกะร้องเพลงหรือทำอะไรคือตรงนี้เป็น
่
entertainment อย่างหนึ่งในตอนกลางคืนไทย
เนี่ยกินข้าวตรงนี้แล้วก็ดูหนังต่อเลย คือปัญหาครอบครัวล่าสุด
อันนี้คือยังไงอีกอะ
อันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราไม่อยากให้เกิดปัญหาครอบครัวเพราะเรารู้ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากทำอะไรเป็นสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาเราต้องนำเสนอบอร์ดก็คือคุณเว
<laughs> อาจจะไม่ผ่านอย่างเงี้ยเหรอฮะ
เราคิดว่า เอ๊ะถ้าเรานำเสนอไปเขาก็จะต้องดูแบบเขาก็จะต่างนั่นโน่นนี่นั่นแล้วเขาเป็นประเภทแบบเห็นปูนซีเมนต์ไม่ได้
เฮ้ยอันนี้เท่นะ ไม่ชอบหรอ
สมมุติว่าเห็นอะไรที่มันมีปูนซีเมนต์อยู่เนี่ยเขาจะโกรธมากแต่จริงๆตอนที่เขาเห็นน่ะเขามันคือ process ไง process ตอนเท
มันยังไม่เสร็จไง
มันยังไม่เสร็จพอเสร็จปุ๊บอะเขาก็จะไม่ค่อยว่าอะไรเราก็เลยข้ามขั้นตอนไปเลยบอร์ดไม่ต้องรู้
เพราะอะไรเขาไม่อยากเห็นเขาไม่ชอบ
บอร์ดไม่ชอบปูน
อะไรที่มันแปลกปลอมเหรอ
มันดูไม่เรียบร้อยเหรอ
มันปูนมันดูเป็นสิ่งก่อสร้าง
แข็ง อ๋อเขาชอบธรรมชาติ
มันไม่ได้ดูเขาชอบไม้ไม้มันไม่ดูแคมปิ้งอะไรอย่างนี้
มันไม่ดูแคมปิ้ง มันไม่ดูแคมปิ้ง
เข้าใจแล้ว sustainable
ใช่แล้วเราคิดว่าถ้า process นั้นโอ้โห
ต้องเอารถแมคโครมาขุดออกจังหวะนั้นมีเดนท่อน้ำมีท่อมี
เราไม่ส่งรูปเหล่านั้นให้เขาเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้มันเสร็จเรียบร้อย แล้วคุณเวมาถึงคือเฮ้ยนี่อะไรอะอย่างนี้เลย
แล้วพี่นาลุ้นไหมลุ้นไหมลุ้นไหมเอาว่าชอบไม่ชอบวะ
ในใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันด้วย มันพูดอะไรไม่ได้มันพูดอะไรไม่ได้แล้วอะ
รับเหมากับสามีอันไหนเหนื่อยกว่ากันในการคุย รับเหมากับสามีอันไหนเหนื่อยกันเวลา
สามี
สามีเหนื่อยกว่า
ใช่
มันต้องทางใจเนาะ
มันต้องทางใจเราต้องหาล็อกเขาให้เจออะ
อยู่กับเขา 24 แต่รับเหมาไม่โต้แย้งอะไรเราไม่ได้
ไม่ต้องแค่อย่าส่งให้คุณเว
เราจ่าย อ่ะตรงนี้มันบานมายังไงแม่
มันคือที่ผิงไฟหรืออะไรฮะ
มันก็ไม่เห็นจะน่าตีกันตรงไหนเลยก็น่ารักดี
คือ ไม่คือตอนแรกอะคุณเวเขาแค่เอาท่อนไม้มาตั้ง
อ๋อขอนไม้สี่มุม
ใช่
ไม่ได้
เป็น
เป็นขุดแนวลึกอย่างนี้
ไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยก็คือเอาแค่ขอนไม้มาตั้ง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 จริงๆเด็กๆก็ happy แล้ว
ชอบ
โอ้เท่มาก
ของเดิมอ่ะเด็กโอเคแล้ว
แต่อีแม่เนี่ย
แต่
<laughs> ก็รู้สึกว่าการทำอะไรแบบเนี้ยมันหนึ่งมันปลอดภัยด้วยเวลาไฟเฟยมันอยู่
ซ้อมแคมปิ้ง
เนี่ยมันปลอดภัยใช่อย่างนี้เลย
คือทำให้มันเป็นกิจจลักษณะ
เฮ้ยได้ feel ว่ะ
ใช่เด็กๆก็มายืนตรงนี้หรือไม่ก็พ่อแม่นั่งดูเด็กๆได้ด้วยโอ้ร้อนตูดใช่อะไรอย่างเงี้ย สิ่งนี้พี่ทำก็คือพี่บอกว่าทำยังไงก็ได้ให้ตรงนั้นมันรู้สึกฝังลงไป
ฮะ
คือไม่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันลอยขึ้นมาเวลาเรามองมาไกลๆเรารู้สึกเหมือน
อ๋อ เวลาเรามอง
ไม่โด
มันไม่ได้โดดขึ้นมาก็เลยให้เขาถมโกยขึ้นมาให้มันดูแบบว่าตรงเนี้ยเหมือนมัน
จริง
เป็น slope
อย่าง
ไม่งั้นเช้าๆมันโด
หมายถึงวิวไหม
ไม่หมายถึงนี่ไงเตามันโด
ใช่ไอ้เนี่ยเตา อะ
ตอนเช้า
พี่นานา
สระว่ายน้ำต้องมีเป็นล้านผมว่า
สระว่ายน้ำไม่
ไม่เป็นล้านเหรอพี่
สระว่ายน้ำนี่ก็คือเป็นแนวแบบทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ขับเคลื่อนย้ายได้หมด
ฮะ
เหรอ
คือตรงเนี้ยคือเป็นสระสำเร็จรูป
อ๋อเห
สระ
แต่
รอ
สำเร็จรูป
ดูไม่ออกใช่ปะจริงๆแล้วมันเป็นสระผ้าใบไม่ได้ขุดลงไปในดินเลย
ไม่ออก
ฮะ
หลอกตายอีกแล้วใช่ไหม
หลอกตาถูกต้องจริงๆมันก็เป็นที่แบบนี้แล้วเราก็ตั้ง
แต่มันก็เล่นได้ปกติ
ตั้งไว้
แล้วเราก็ถมดินขึ้นไปโกยให้มันเป็นเนินขึ้นไปแบบ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เฮ้ยดีพี่นานา
นี้ เนี่ย
เฮ้ยไอเดียนี้ดี
แล้วเราก็เอาระแนงไม้มาล้อมรอบมันให้ไม่เห็นข้างล่างมันสระพวกนี้มันมาพร้อมระบบมันไม่ต้องแบบ
เขามีระบบด้วยเหรอ
มีระบบอันนี้เป็นระบบโอโซนเลยนะคะเนี่ยมันก็กรองของมันไปได้เลย
ไอ้กรอบนี่เราทำเพิ่มใช่ไหมฮะ
อันนี้ทำเพิ่มอัน
อันนี้เพิ่ม
อันนี้ทำเพิ่ม
นี้ก็อาจจะต้องอันนี้ก็อาจจะพังไป
อันนี้ไม้จริงไหมพี่ ไม้จริงไหม
อันนี้เป็นเชอร่าค่ะเป็นไม้ผสมแหละที่มันก็กันแดดกันฝน
เชอร่าแชปปิน
เฮ้ยนี้เหมาะเลย คือเราไปดูพวกสระว่ายน้ำมาตลอดอะฟอยมันเป็นร้านทั้งนั้นเลยไง
บอกอนันดาได้ไหมว่าอยากได้
อยากได้ที่เขาใช่ไหมฮะ
พี่อนันดาครับอย่ามัวแต่ไปฮันนีมูนนะครับคุณมาดูที่คุณบ้างนะครับตัดรกร้างมากเลยนะครับถางหญ้าออกด้วยเพื่อนบ้านคุณร้องเรียนแล้วนะครับ
ไม่งั้นจะโดนนะครับไม่งั้นจะโดนขอซื้อนะฮะ
โดนยุบนะครับฮุบไปนะครับ
ครับครับครับ
เราอยากไปบูรณะที่เขา
จริงๆถ้าเติมนี่ที่เขามีที่เป็นที่แฟลตนี่
มีริมน้ำเลยนะ
ใช่แล้วเราจะได้
สวยนะ
พี่นาจะได้ริมน้ำเลยนะ
ริมน้ำเลยใช่ นะบอกอนันดา
เอาเถอะเนาะเพื่อให้มันเป็น Land of Us ที่สมบูรณ์
ถูกต้องอันนี้คือที่เห็นหญ้าแบบสะอาดสะอ้านอย่างนี้เราต้องมีแบบทำหญ้าถางเองไหมฮะหรือมีคนสวนดูแลไหมพี่
มีคนดูแลที่อยู่ที่นี่ตลอดทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
นี่มีฝังแทมเบอรีนหลอกไว้ด้วยนะ
ครับ ไม่ใช่นี่คือที่จอดเฮลิคอปเตอร์ครับ
อุ้ย
เขาคือใคร JC รีฮาน่าประเทศไทย
คือ
คุณนั่งฮอใช่ไหมคุณนานา
ไม่ใช่
นี่คือลานจอดฮอใช่
อ้าว
นี่
ไหม
ใช่อ้าว
คือแทมโบลีนคือจริงๆอ่ะอันนี้ทำหลอกเห็นไหมอันเนี้ย
คือ อันนี้คือเลือกมาปิดได้ฮะหรือว่า
อันนี้เราเอาไว้นั่งชมวิว
แทมโบลีนไง
อ๋อ
พอเราอยากจะแบบ เด็กๆไม่มาไม่มีใครเล่น
นั่นแทมโบลีนธนสุการ
ก็ เราคุยกันได้เลยฮะปล่อยมันแทมโบลีนไป
แทมโบลีนน่ะ
ไปเลยไปเลยไปเรื่อยๆเลย
เอ้า ไม่ทันเหรอ
เราก็จะ
เราก็ลากอันนี้มาวางตรงนี้นะฮะ
ปิด แล้วเราก็เอาเก้าอี้มาตั้งเอาอะไรมาตั้ง
อ้าว นี่ได้มันต้องได้
มันจะได้วิวอะไรรู้ไหมเดี๋ยวกล้องถ่ายนะพอเวลากระโดดปุ๊บแล้วให้มันสูงที่สุดมันจะเป็นว่ากระโดดอยู่บนภูเขา
อะไรอะ
เฮ้ย
ให้เขาลองดู
ไอ้ฟอยเอาเลย
ไม่ได้ดิ
ต้องพี่
ได้
ไม่เขาให้ถ่ายไปจากข้างนอกหรือเปล่า
เออ ไม่ใช
ไม่ใช่อย่างนี้
่
ฮะ
เขาให้ตรงนี้ถ่ายมึง
เอาเหรอ
ว่ามึงโดดอยู่อีกที
เอา ไม่ใช่ให้โดดอย่างนี้แล้วเห็น
แล้วมึงจะเอากล้องไปทำไม
ไม่ใช่
เอากันไว้
เอาสวยๆเลยนะหนึ่งช็อตนะ
หันหน้ามาดิ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ฮึบ แทมเบอรีนกูเคยเล่นกับลูกแล้วไม่ไหว
ไม่แล้วทำไมเด็กมันทำได้ทั้งวันวะ
โอ้ลูกพี่
พลังงาน
ร่างกายฟิตมาก
พลังงาน
เด็กๆทุกคนนะจริงๆมาถึงนะมันโดดได้ทั้งวันไม่ได้ปิดเก็บเลย
อันนี้ที่พี่นาบอกว่าตอนแรกมานอนเป็นรถบ้านก่อนแล้วก็เริ่มต้องขยายแบบอยากได้ที่มันบังแดดบังฝนมีห้องน้ำนี่คือบ้านน็อกดาวน์ที่ว่า
มีห้องน้ำ ก็ มาดูหลังแรก
อันไหนมาก่อนพี่เหมือนกัน
เราไปดูอันหลังไหนเหมือนกันไหม
เหมือนกันลงมาพร้อมกัน
มาพร้อมกัน
เหมือนกัน
อันนี้มีชื่อนะนี่ชื่อว่าทวิน
ทวินสอง
โอ้โหอันนี้เป็น feel Nordic ป่ะพี่นานา
โอ้ยนี้
Nordic style ป่ะ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
ดูแบบเป็น feel สแกน
สแกนดิเนเวียน
พี่แต่ผมเห็นพี่ใช้เป็นระบบโซลาร์เซลล์หมดเลยเหรอ
ใช่
เห็น
ด้วยค่ะด้วยเป็นไอไฟเฟ
ล้อมเลยนะโซลาร์เซลล์
ใช่
ยต่างๆเพราะมันประหยัด
ล้อมเลยนะ
ช่วยไหมช่วยเยอะไหม
ช่วยเยอะค่ะเพราะว่า
เคยวัดไหมว่าแตกต่างกันเยอะไหม
ไม่เคยวัดเพราะทำอันนี้ตั้งแต่ต้น
อ๋อ
อ๋อใช้โซลาร์เซลล์ตั้งแต่แรก
ใช่ไม่เคยวัดน้ำก็น้ำบาดาลใช่
ฮะ เหรอ
น้ำบาดาล
ขุดมาจาก ลำธารข้างล่างแล้วก็มีเครื่องกรอง
อืมอืมอืม
โอ้ก็สบายนะก็เท่ากับว่าเราก็แบบได้ไฟโซลาร์เซลล์ใช้ทุกอย่างมันแบบพลังงานธรรมชาติหมดเลย
อืมอืม ธรรมชาติไง
feel แบบว่าตามแบบ park ในแบบนิวยอร์กเฮ้ย yo come on come on man
อย่างนั้นเลย ค่ะ
yo yo man yo at the foot at the fair ลี่เลย at the way โอเค
ไม่โดนเราโยนกันสองคนไม่มีโดนห่วงสักคนหนึ่งอ่ะอันนี้ได้ใช้แน่นอน
ได้ใช้ตอนนี้อันนี้ก็เป็นเหมือนกันเหมือนกับไอ้ที่มัชเมลโล่ก็คือระหว่างการก่อสร้างเราไม่ถ่ายรูปให้พี่เวดู
ลูกชายชอบ
ที่ตีกับพ่อเหรอ
ทำไมอ่ะ
คือเขาเป็นคนที่แบบเห็นปูนไม่ได้อะ
คืออย่ามาแบบ
ก็สนามบาสก็ต้องเป็นปูนเปล่า
อย่ามาปลูกสร้างในที่แคมปิ้ง
อะไร
หรอ
ใช่ไหมอย่าเทปูน
อย่างเงี้ยแต่เขาคิดว่าพื้นสนามบาสมันจะอยู่ได้ไงอะถ้ามันไม่มี
ไม่มีปูน
ใช่
ใช่
ซึ่งตรงนั้นอ่ะเราก็เลยให้เขาเทไปให้เสร็จแล้วพอวันที่ลงสนามบาสเราก็เลือกสีที่พื้นนี่เป็นสีเขียวให้มันดูแบบ
ให้มันกล
คือจริงมันก็
กลืนกัน
ืน
ดูเขียวกว่านี้ไหมแต่มันดูแบบ
มันใช้งานมานานแล้ว
โดนแดดแล้วเนาะ
ก็โดนแดดโดนอะไร
แล้วพอพี่เวมาเห็น
ก็เงียบ
เหรอ
เพราะว่านี่ไงหญ้ามันก็ปีนมาขอบเลยเห็นไหม
เขา
นี่
เงียบนี่เพราะว่าโกรธหรือชอบหรือยังไง
<laughs> โกรธหรือชอบ
อันเนี้ยจริงๆอยากจะให้ถามเขาอยู่เหมือนกันแต่เขาก็เล่นนะเขาก็ใช้อะไรอย่าง
<laughs> แต่เขาก็เล่น
เออเขาก็
เงี้ยเขาบอกอ๋อ nice nice อะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้เล่นกับบุ๊กลิน
ซึ่งมันก็อยู่เป็นสัดเป็นส่วนมันก็ไม่มากวนตาพี่เวเวลาเขาอยากเสพวิวข้างนอก
ใช่ อือหือ ใช่ เพราะเราคิดแล้วว่าก็ไอเราจะให้เขาดูว่าก่อสร้างยังไงอะไรเงี้ยแค่ว่าตั้งตรงไหนเนี่ยน่าจะประมาณทะเลาะกันสัก4
อืม
รอบ
ไอว่าตรงนี้อยู่ว่าตรงนั้นอยู่ว่าตรง
หรือมุมนั้นมุม คือไอที่ทั้งหมดเนี่ยมันผ่านการทะเลาะตบตีกันมาเยอะมากกระทั่งต้นไม้ต้นไหนต้นเราก็เลยว่าเลิก
ไม่ต้องรับรู้
ไม่ต้องรับรู้
ไปเลยแล้วเสร็จทีเดียวเราค่อยมาดู
ไปเลย ใช่
นี่แหละ
คือต้องยอมละ
ใช
ยอมแล้วทำมาแล้ว
ยอมละ
่
สุดท้ายเป็นพี่เวที่ยอมผมเริ่มรู้ละ
นะเพราะว่าเราแบบเขาเรียกฟอสไปเลยอ่ะ
ใช่ ก็มันเสร็จแล้ว
มันเสร็จแล้วอ่ะแล้วมันก็มันก็โอเคอ่ะมีอันนึงที่เขาเลือกเนี่ยต้นจามจุรีต้นนี้
เสร็จแล้ว
หนึ่งต้นเดียวในลานนี้คือต้นเดียวที่พี่เวเลือก
โอ้นี่พี่เวเลือกเหรอฮะ โอ้แชท
ที่เหลือนานาเลือกหมด
ไม่เพราะเขาบอกเขาอยากมานอนกับหมา
ก็คือโอ้โหประชดแล้วประชดเมีย
<laughs> ใช่
กูเลือกได้แค่ต้นเดียวแล้วกูจะนอนกับหมานานาเธอเลือกไปเลยเบบี้
ใช่ใช่ อันนี้ออกประชดนิดๆแล้วฮะ เบ็ดเสร็จนะพี่นานาลงไปทั้งหมดเนี่ยมันบานกว่างบที่ตั้งไว้เยอะไหม
จริงๆไม่ได้ตั้งงบไม่ได้มีงบว่าจะต้องทำเป็นอย่างนี้ไง <laughs> คือมัน
คือเพราะตอนแรกกะจะเป็นบ้านตากอากาศ
มันค่อยๆงอกไง
ใช่ป่ะจะเป็นบ้านตากอากาศให้ครอบครัวเราเฉยๆ
มีแค่ที่มีแค่เต็นท์ไง
ถูกป่ะ ไม่ได้กะว่าจะให้คนอื่นอยากจะมาแชร์ใช่ป่ะ
ใช่ ใช่แล้วในสุดท้ายเราก็ไม่ได้มาแบบโอ้โหหรูหราอลังการเราทำตาม สมเหตุสมผล เห็นไหมทุกอันมันจะเป็นที่ที่มันแบบควรจะต้องมีกว่า
อย่างเงี้ยงอกหลังนี้ขึ้นมางอกน็
มันต้องใช้อ่ะ
ใช่
อกดาวน์ขึ้น
มันต้อง
เรา
มามันต้อง
ใช้
อยู่เราต้องใช้อย่างเงี้ย
ใช้
ใช่
สุดท้ายนี้พี่นานาฝากหน่อยสำหรับคนที่อาจจะมีที่แบบนี้เพราะนี่ถือว่าเป็นแบบเคหสถานบ้านพักตากอากาศมีการจัดการบริหารหรือว่ามีข้อคิดยังไงให้กับคนที่แบบอยากจะทำบ้านตากอากาศแบบนี้บ้าง
คือนานาว่ามันต้องเริ่มจากไอเดียแรกเลยนะคือเริ่มจากการที่เราอะอยู่ด้วยตัวเราเองก่อน
อืม
อย่างที่บอกว่าอยู่ด้วยตัวเราเองแล้วเราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราต้องการมันคืออะไรเพราะเราต้องการอะไรปุ๊บอะเราเชื่อว่าคนที่มาอยู่เขาก็จะต้องการเหมือนกัน
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือไม่อยากให้ทำอะไรเกินความจำเป็นให้ทำเฉพาะสิ่งที่มันจำเป็นต้องใช้แต่ข้อคิดอย่างหนึ่งที่ถ้าสมมติย้อนกลับไปได้นะ
อืม อืม
คือจะมีแบบ
อ๋อมันค่อยๆมาทีละนิดทีละนิดไงมันไม่ทันได้เขียนแบบไง
เขียวเหรอ มันมาจากมาแคมป์ก่อน
ตอนแรกไม่มีรถบ้านเองมึง
ตอนที่ทำไม่คิดว่ามันจะเสร็จด้วยนะ
FC
ทำไมอ่ะ
เพราะตีกันตลอด
คิดว่ามันจะไม่มีวันเสร็จแล้วใช่ไหมฮะที่นี่
ใช่ มีคิดอย่างนั้น
ปีนึงแล้วนะพี่นะมันก็เกิดขึ้นจนได้
ปีหนึ่งที่เสร็จ
วันนี้ขอบคุณพี่นานามากก็ขอบคุณแลนด์ออฟบัสขอบคุณนะคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะขั
ับ
บขอบคุณคร
อบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครั
ับ
ขอบคุณค่ะ
บกดไลค์กด Subscribe ในช่อง One Playground ด้วยนะครับไปแล้วฮะสวัสดีครับมากันเยอะแลนด์ออฟบัส คุณเอาไป500ถ้าคุณลง
บาทนะตรงนี้นะ
เข้ามาใกล้ๆ ให้มุมนี้เลย500
โอเคโอเค ฟอย ฟอย
อุ้ยเกือบ
มันเด้งออกมาได้ไงอ่ะ
ถ้าพี่ลงผมให้1,500
โอ้ยตายละ
ตรงนี้1,500
เอานะฟอยนะ
อุ้ยอยากได้เลยอ่ะ1,500ทำไงดีวะ
ฟอย ฟอย โอ้ยเสียวเหมือนกัน
ถ้าผมลงพี่ให้เท่าไหร่
ไม่มีไม่ให้ อุ้ยน่าเกลียดมากฟอยน่าเกลียดมากน่าเกลียดมาก ถ้าดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง One Playground ข้างล่างนี้นะครับ
หรือว่าอยากจะดูคลิปอื่นๆนะครับคลิปเต็มๆนะครับของเป็นไรแรปเปอร์ไง
มือต้องมา
หรืออยากจะดูคลิปอื่นๆนะครับของเคหสถานบานปลายกดตรงนี้ได้เลยครับ
นู่น
นี่เลยครับ ยี่ ยี่ยี่ยี่